สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว CE28 นะครับ ตัวนี้เป็นล้อเบา Flowforming งาน K นะครับ ขอบ 15 กว้าง 7 off 35 นะครับ ย้ำว่าตัวนี้เป็น Offset 35 นะครับ4รูร้อยนะ เป็นสี ออกจะแบบน้ำตาลยิงทราย ไม่เข้มมากนะครับ แล้วก็ไม่สว่างมากเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นล้อผลิตด้วยระบบ Flowforming นะครับ ซึ่งมีน้ำหนักค่อนข้างเบามากๆเลยนะ แข็งแรงมากๆด้วยนะครับ มิติสวย เดี๋ยวผมให้ดูตัวมิติรอบตัวของตัวล้อก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นแสงช่วงประมาณ 5-6 โมงแล้วนะ ผมให้ดูรอบตัวก่อนเลยนะ ตัวนี้เป็น CE ตัว 8 ก้านนะครับ มิติก็จะประมาณนี้นะครับ ก้านจะออกตรงๆนะครับ ออฟ35 ก้านจะออกตรงๆนะครับ เมื่อกี้ผมลองยกดูนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 4.7 หรือประมาณ 5 โลไม่เกินนี้เลยนะครับ น้ำหนักนะครับ ไปดูล้อใกล้ๆนะครับ ล้อตัวนี้จะมีฝากลางให้นะครับ เป็นเลเซอร์แดงอยู่ด้านในนะครับ จริงๆมีสติกเกอร์ให้นะ ผมยังไม่ได้แปะนะครับผม ส่วนปั๊มก็ปั๊มครบทุกจุดเลยนะครับ ของโมเดลแท้นะครับ แล้วก็มีปั๊มตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวสีจะเป็น ยิงทรายนะ เป็นยิงทรายละเอียดมากๆเลยนะครับ สีเป็นยิงทรายน้ำตาลไหม้ น้ำตาลไหม้แบบอ่อนๆนะครับ ส่วนก้านจะตัวขอบไดเนี่ย ขอบเนี่ยมันจะเป็นมืดใช่ไหม ตัวขอบมันจะเป็นขอบไดนะครับ เป็นได ก้านจะเป็นสีด้านนะครับ ขอบกับก้านจะคนละสีกันนะครับ ไดมันก็จะออกจะแบบทองทองหน่อยๆนะครับ ทองทองตัดกับตัวก้านนะครับ ซึ่งเป็นมิติที่สวยมากๆนะ ตัวนี้จะมี offset ออกมา ตัวนี้จะมี offset ออกมาอยู่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ นิ้วครึ่งนะครับ มีสเต็ปคิ้วอยู่1คิ้วนะ ตรงนี้โล่งๆนะครับ ไม่มีคิ้วนะครับ งานเนียนมากเลยนะ สวย ก้านจะเป็นก้านตรงนิดนิดหนึ่ง ก้านจะแบบ ตรงๆนะครับ เป็นออฟ35มาก้านมันจะตรงมากเลยนะ ใส่เบรกได้นะครับ สบาย แล้วก็ตรงนี้ความลึกของตัวดุมตรงนี้อยู่แค่ประมาณนิ้วเดียวเองนะครับ ประมาณนิ้วหนึ่ง ดุมจะเป็น4รูร้อยเท่านั้นนะครับ ใส่กับพวกอีโคคาร์ทุกรุ่นนะ ยกเว้น4รูร้อยสี่ใส่ไม่ได้นะครับ ล้อ ชุดนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 8,500 บาท ราคานี้คุ้มมากนะครับ ถ้าเทียบกับล้อเบา Flowforming ที่เราจะได้นะครับ งาน K ตัวนี้ผลิตที่จีนนะครับ แต่แข็งแรงแล้วก็เป็นล้อเบา Flowforming นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราซื้อล้อ Flowforming ในราคานี้เนี่ยหาไม่ได้ที่ไหนแล้วนะครับ กับโมเดลนี้ offset เท่านี้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ สนใจลองสอบถามได้นะครับ ที่ผมเลยนะครับ นครทรัพย์ยางยนต์ 094-540-9999 สวัสดีครับ มีฝาให้นะ สวยๆเลย
Perfect.